ขอบคุณพี่สาวสุดที่รักนะคะ เปิดช่องพากันงุ้ม เปิดช่อง YouTube อยู่อันเมืองนอกเนาะ อยู่อันฝรั่งเศสนะ แล้วก็พ่วงลิงก์กันกับของคุณสามีเนาะ ยามอันน่ะเฮ็ดช่อง YouTube การท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะ ก็จะได้ลิงก์ไปหาพี่สาวได้นะ ของพี่สาวก็จะได้ลิงก์มาหาคุณสาเนาะ โอ้ย เมื่อยแอ้แลเนาะค่ะ เพราะมันเป็นการสื่อสารข้ามประเทศเนาะ กว่าจะป้อนข้อมูลของคุณสาเข้าระบบ YouTube ของพี่สาว กว่าจะส่งข้อมูลไปกลับให้กัน โอ้ย เมื่อยแอ้แลหลายชั่วโมงเลย พี่สาวยังบ่ได้รับประเจียเลยนะ ก็เลยว่า เออ พี่สาวไปรับประเจีย โอ้ กว่าจะแล้ว เมื่อยแอ้แลคือกันเด้อ นั่นน่ะ การไม่ว่าทำสิ่งใด การสิ่งใด มันก็เหนื่อย และมันก็มีอุปสรรคทั้งนั้นนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเรานะ ว่าจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราน่ะ ต้องแก้ปัญหายังไงนะ เมื่อยแอ้แลเนาะ อ่ะ คราวนี้ก็รอให้พี่สาวถ่ายคลิปลง YouTube ทุกสิ่งอย่างเนาะ กิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะให้ข้าวหมูข้าวแมว อะไรก็ได้เนาะ ให้มันครบ 5,000 ชั่วโมงนะคะ ขนาดค่อยทำมาปีหนึ่งแล้วค่อยยังไม่ได้ 5,000 ชั่วโมงเลย มันบ่ได้ทำกันง่ายๆ นี้นะ เออ ก็จะประมาณนั้นเนาะ นี่แหละ มีอิหยังก็เฮ็ดมันไป บ้าๆ บอๆ เว้ากับเจ้าของ ให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาฟังเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังมากดอกนะ ชีวิตเนาะ ก็คนอยู่แต่บ้านบ่ได้ไปไสเนาะจ้า เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเนาะ ก็จะประมาณนี้ โอเคไหมจ๊ะ นู่น ลูกสาวฉันรับประเจียข้าวอยู่นู่น อีหลาย อีหลายรับประเจียข้าว ส่วนอีรอดอยู่นี่ อีรอดอยู่นี่ อีหลายอยู่นู่น ประมาณนี้นะ อีหลายรับประเจียอยู่นู่นน่ะ